เราจะพามาดูวิธีการทำมะขามแช่อิ่มนะคะ ก็มีขั้นตอนอะไรยังไงบ้าง นี่ค่ะมะขามใหญ่มาก
เอาแค่โลคนเดียว
ขั้นตอนแรกนะคะ ลวกมะขามก่อนค่ะ ตั้งน้ำร้อนให้เดือด <laughs> แล้วค่อยลวก ลวกประมาณกี่นาทีจ๊ะ
กี่นาที ห้านาทีก็ได้
ลวกประมาณห้านาทีค่ะ แล้วค่อยตักออกใส่น้ำเย็นเนาะ
อืม
นี่คือลวกการลวกมะขามนะคะ
แช่อีก
นี่คือการลวกมะขามแช่อิ่มค่ะทุกคน เดี๋ยวเราดูขั้นตอนต่อไปนะคะ มาดูน้องเจี๊ยบคนสวยของเราค่ะกำลังแกะมะขามเล
อ่าใช่กำลังแกะมะขามอยู่ถ่ายรูปน้องเจี๊ยบฮะ
ย
เอาสวยๆนะ เอามะขามสวยๆนะ
เออ ไซส์ใหญ่ๆ ไซส์ใหญ่ๆค่ะ
ไม่ได้ไม่แช่แน่ๆเลยเนี่ย
นี่ใหญ่มาก
เปรี้ยวครับแล้ว สอง ต้องล้างให้สะอาด
หลังจากแช่น้ำปูนได้สองวันแล้วก็ต้องเอามาล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะ ล้างน้ำจน น้ำปูนใสออกหมดแล้วค่อยเอาไป
แช่อีก
แช่ในน้ำเชื่อมค่ะ อืม ว้าว นี่คือลวกแล้วเอามาใส่น้ำ
ใช่
น้ำเย็นตรงนี้ค่ะ
แช่น้ำเย็น
แช่น้ำเย็น
พี่โตกับบีพอเลย
น้ำเย็นเสร็จแล้วก็เก็บเปียกออก
แช่น้ำเย็นไว้แล้วก็แกะเปียกแล้วก็มาใส่น้ำปูนขาวใส
แช่ไว้กี่คืน
แช่ไว้สองคืนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ น้ำเชื่อมก็เอาแล้วก็เอาน้ำเชื่อม
เอามะขามลง เอามะขามลงในน้ำเชื่อมแช่ไว้กี่วันพี่
<laughs> เอามะขามใส่ในน้ำ
สาม
วันเดียวก็กินได้แล้ว
เชื่อม
อ๋อวันเดียว
แช่ไว้ประมาณหนึ่งคืนก็กินได้แล้วค่ะ โลละร้อยห้าสิบนะคะ จากแม่เลี้ยงแก้วค่ะ นี่คือวิธีการผสมปูนขาว นี่คือล้าง น้ำปูน ล้างน้ำปูนออกจากมะขาม เดี๋ยวแช่รอบบอก
อืมแก้กับอ่ะ
อ๋อ แช่สองรอบ
สองรอบสามรอบมาสองวันนะ
อ๋อ ต้องเปลี่ยนเรื่อยๆเหรอ
เปลี่ยนเลยเลย
อ๋อ
เออ พอได้ร่างกายประเดี๋ยวแน่เลย
นี่ค่ะมะขามที่เราทำวันนั้น วันนี้ได้กินแล้วนะคะ นี่ค่ะ อืม น่าทานมากเลย อร่อย กรอบด้วยค่ะ อืม กรอบมากเลยค่ะ ใหญ่มาก อร่อยมากเลยค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ